ทำความสะอาดเมมครับผม เตรียมงาน งานขาวดำ ชาพจักชาพนักกิจครับผม คุณพ่อขจรขวัญข พ่อใหญ่ขจรขวัญเฉลิมครับผม ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันกลางเต็นท์ครับผมพี่น้องตอนกลางผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง กลางเต็นท์แล้วไปเอาเก้าอี้อยู่ครับ ชาวบ้านก็เขาไปเอาเก้าอี้ส่วนหนึ่งครับผม หลายแห้งเด้อครับผมเมื่อเช้านี้ รถดับเพลิงกับมาล่าง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดเอารถดับเพลิงมาฉีดครับโอ้อันตรายเด้อก้อนหินก้อนหิน เครื่องตัดหญ้ามันก้อนหินหลายครับ ปาดเปียป้าเปียป้าเปียป้าเลย ระวังเด้อยายขาม ก้อนหินก้อนหิน ก้อนหิน ทำความสะอาดครับ เจ็ดออก ให้เป็นหมองจอดรถก็ได้ครับ ข้างหลัง นี่แล้วรถจะลงมาจอดพี่เด้
นี่แหละ
เนาะมันหมอก็มองอื่นไหม
หมอบ่อึดหม่องจอด
ไอ้มันเป็นหินบ่ติดเท่านะฝนตกเนี่ยพี่
รถสะอาดสะอ้านดี
เนาะ เก้าอี้มาแล้ว แต่ตอนเช้าๆก็มีรถดับเพลิงมาล้างครับผม อีกส่วนหนึ่งก็ไปเอาเต็นท์ มากาง กางเรียบร้อยแล้วครับ ชาวบ้านก็เข้าบ้านไปแล้วส่วนหนึ่ง มาเช้านี่คนหลายครั้งเนาะ
เอามา เอามาจ่อเพราะว่าต้องเกินนานอีก เอาเดินนานแล้ว เพราะว่า มีเด้ เขาก็แบกได้ไปสามสิบผู้เดียว รถไฟแบบเก้าสิบคนแล้ว
บอกคุณยายนะมาจะแห้ง
คนนี้น่าคนบ่มักยก แค่ตัวยก
แขนละแขนละลาแล้ว
ไม่ใช่กระเป๋าพระพระจะทำกิยาลาดิ
แขนลาแห้งแล้วว่าหั่น
เราถนัดแบกเราบ่ถนัดยก
เก้าอี้ เก้าอี้ที่ว่า
แม่น
เป็นเก้าอี้ไม้เด้บัดนี้ อยู่วัดไหมเก้าอี้เก้าอี้ไม้พระนั่งไหม
ฮะ
โซฟาหมู่นั่นแหล้ว
เป็นโซฟาบ่เขาบ้านมาเอาบ้านบ้านเอามาก็ได้ตัวนั้นยามันเสีย
บ่ มาหาเพิ่นว่าสิเอามาซะ เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะมาจัดการดอก
โตใหม่เนาะเดี๋ยว
เออบัดมือเขาจะแก่มาอันนั้น
แม่น
แม่นอ่าคันเอามา
ทุกอย่างไว้ตัวนี้ซะก่อน
เอามาไว้บ่ได้
อย่ามัน
บาดนี้ไปเอาเก้าอี้ซื้อไปเอาเก้าอี้วัดมาเก้าอี้ซุ่ม
มันอยู่ไกลบ้านครับผมเมน
อันนั้น
เมนอยู่ไกลบ้าน
ที่บ้านเฮาอ่อน
บัดนั้นเขาเอาไปอีกทุกนั้นเฮาต้องไปเติมเฮียนงาน เพราะว่า
หมู่นั่นไปเอาเราได้ล่ะ
ฮะ
หมู่ผู้ช่วยเดชไปหันแล้วนี่
พี่
เออ
เอาเอาไปพูดนั้นบ่
ว่าแล้วเอามานี่แล้ว
อันไหน
เอานี่เงินบ่
เอาเบิ้งเบิ้งหวยด้วย
มาเบิ่งสิละนี่
เพิ่นให้หวยเราเบิ้งเอา รถจนฝนน้องดองเดี๋ยว เนี่ย จะ เนี่ยเขาเอิ้นว่าคนเฮ็ดงานเปลี่ยน มีเมียดบ่ ปั๊มต้นแจ๋ต้นนี่นะ ลุงเหมือมน้ำนุ่มเหมือม รถฟอร์ด ปรับที่ครับผมรถฟอร์ดนี่แห้ง สำสำหรับ สำ งานหนักๆครับผมงานหนักๆต้องรถฟอร์ด แน่นอนนะครับผม เจ้าเก้าอี้บ่ เนี่ย เอาเลยต้นแจ๋ต้นนี้ เอาไปให้แม่กินเลย บ่กินบ่ มันบ่หูจักยาทายพยาธิติ เอ้ย ระวังที่กับฟอร์ด รถฟอร์ดแห้งตัวปรับที ไปเห็นหยัง ไปเห็นหยัง น่ะ ก็ มี คนเอาขยะมาถิ่มมีแต่ขวดแต่แก้ว มันต้องปรับจังซี่ปรับที่ รถจังแห้ง เศษแก้วออก ผ่านไป ยบาด สุดยอด อ๋อแม่ตัวนี้ไง นั่นเอาไว้ยัง เฮ็ดให้มันโล่งแล้ว ขันบ่โล่งคนก็เอาขยะมาถิ่ม ต้นขามบ่ต้องเอาออกเด้อ สุดยอดของฝีมือครับผม รถฟอร์ด เก่าแก่ คันแรกของหมู่บ้านนี่ครับผมรถฟอร์ดนี่ กับเขาสามสิบปีแล้วครับ สามสิบปีแล้วยังแข็งแกร่งอยู่ เดี๋ยวนี้คนเน้นแต่รถสมกัน รถฟอร์ดมันแห้งอ่ะรถฟอร์ด เนี่ยปรับที่มันต้องเป็นจังซี่ มันต้องเฮ็ดจังซี่ บ่บ่ต้นขามบ่ออกครับ เอาออกซ้ำ
เกิดขึ้นแล้ว
อ่า ปล่อยแหวมาเลยวะเนี่ย บอกเยอะหรอบอกแหวมา
เอาว่ามังนี่
เอาออกเอาออกยังวะ
เอาว่าเนี่ยต้นเอาว่าเนี่ย ดันบ่มังนี่เอาว่าเนี่ย
ไม่ฮะละ
เอาไปซะโฮมเนาะ
ดันว่าหมดหรอก
นี่ตัวจะเป็นเฮ็ดงาน
ออกมันดันว่า พอมือนึง กับข่าว
กาวกาวป๋องหนึ่งกับพ่อแล้ว
เราจังหวะไม่เห็นกันเลย
กินข้าวแล้วยัง
ถ้าเรากันจังข่าว
กินข้าวยังเฮ็ดเนาะ
มันมีท่อน้ำด้วยทางเลย ท่อน้ำ
มันเศร้าแล้วเศร้าแล้ว เอาไว้ เอาไว้ เกียกาเนาะ มันมองงามตา จังน้อยก็สิหายได้ต้นกับเราต้น มันต้องจะเสียทำงานเนี่ยแน่นอนเลย กี่ปูนตัวน่ะก็เอากี่ปูนมาเท โอ้ เนี่ย แห้งมาแห้งมันขึ้นหัวต้นไม้ได้พุ่นเด้อ <laughs> รถฟอร์ดเนาะ นี่ตัวจะเป็นคนเฮ็ดงาน <laughs> นี่
คือว่าดันดันใบไม้
นี่เขาเอิ้นว่าคนทำงานเป็น จุดไฟใส่เลย
นี่แม่ดันจะคุยดันจะหยา
เงียนบ่
ดันจะใบไม้ออกไปมันเป็นแผล
จุดจุดไฟใส่เลย
พระเจ้าก็สิเลี้ยนเขานี่เนาะ
บ่แม่นเอาไฟใส่ถนนไปเองมันน่ะ
เนาะ ว่ามันสิไปไกลล้นเสาไฟ ล้นไฟเนี่ยดันด้านใบไม้ลงตัวคุณนั่นน่ะรถพระเจ้าก็สิเลี้ยนเขานี่เรื่อง อะไร นี่ดันใบไม้ออกนี่ลงโศกเลย ลูกใบไม้ออก
นั้น อยู่ไว้ไม่ออกบ่
ลูกใบไม้ออกพูดลงรถน้ำในรถพระเจ้า เออนี่รูปใบไม้ออก
สวยแล้วนี่ก็ รถปิกอัพให้มาจอดทั้งที่ <laughs> ฝุ่นข้างหลังฝุ่นก็จอดได้หลายคัน
ในบ้านในบ้านมันแล้วเบิดได้สองหลังนั่น
กสิมาน้ำนี่ละมานี่
มันมันมันอยู่เลิกเนี่ย
ตื่นเจ้ ไม่ต้องดันดอก
ขอบทางกับบ่ดันขอบทาง
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอกเนี่ย
มีอะไรไปน้ำขอบทางมันนี่
แต่เนี่ยมาฟูนี่บ่
เออมันนี่มันจะได้อัน
ตัวนี้มองจะได้เฮ็ดไหมของงอมันจะได้ใส่อยู่ดีนี่
บ่ไปสิไปเอาอีปีมากวนฝังลงอีกไหม มันไปแตกลงมันนี่ไปนี่ นั่นเลย แตกกันหน่อย
แต่คุณหมอ
เฮ้ยปีกมากวนฝังลงอีกถ้ารถมาจอดน้ำมันนี่มันจะเหยียบแตกซึ่งมันฟู่แล้วคนลง
เจ้ามันฟูดิ ฮีเตอร์มีบ่ล่ะมัน
นี่เหรอตรงนั้นล่ะ เดี๋ยว
โอ้เนี่ยหมอมันแตกนั่น
เนี่ย หากินข้าวกินน้ำยังออกมาเห็นน้ำ
เนาะ
มันเห็นหลายหมองอยู่ แตกที่ใส่เห็นเนี่ย พูดอ่ะไปไปไล่เบิ้งหมดแล้ว โอ้เดี๋ยว คุณเน่ๆหมดเลย
งัวควายเหยียบแล้วทางงัวทางควายเนาะ
ของมันไม่ได้ฝังเนาะ
แม่นเฮาเฮาเฮาเฮ็ดนาแล้งมันก็เลยบ่นั่นมันฝังบ่ได้
โอ้มันหมดเลย
ก็แม่นเฮาเฮ็ดนาฝนนี่มัน ยังเอารถมากรีดมาหยังได้
ใส่ก่อต่อหางหกอันนี่แหละกับท่อสองเส้น
ปรึกษาเดินสายน้ำใหม่ครับ
กันเอาน้ำมาแกมาลัดมาหาหาก่อไก่มันก็เป็นหมดกันก็ได้แล้ว
พวกยำแตกเบิด นานๆจะได้ใส่ เตียนละครับผม
คนบ่ได้
ฝนก็จะซ้ำนี่ล่ะบ่ตกแห้งหรอกพายุ
บ่ มีสิมาคนลง ถ้ารถมาจอดนั้นมัน
โอเคครับผมพี่น้อง ขอบคุณในไลน์ครับผมที่เข้ามาเบิ่งมาส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยครับผม ถ่ายคลิปเตรียมการงานฌาปนกิจครับผม คุณพ่อขจรขวัญเฉลิมครับผม ลูกชายเพิ่น เป็น พระครูอยู่ วัดหนองแวง พระอารามหลวงขอนแก่นพุ่นนะครับผม คุณพ่อเสีย ได้ สองสามวันนะครับผม กำหนดการมันที่สิบเก้าครับผม วันนี้มันที่สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าอยู่สองวัน โอเคครับผม